ไปทางใดหัวหน้าเฮา
นี่เดี๋ยวเอานี่สิ
ใส่มอง
ยามมองก่อน
มื้อนี้เอามาใส่มองอีตา
ใส่ม่องไว้
ใส่มองไหวเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง
แม่น ใส่ม่องไว้
โว้บ่ได้มาโดนเติบเลยครับโอ้ ดาดยาวเนาะ
ขาดยาวแห้งเบิดแล้วพี่น้อง
ฮะแห้งแล้วบ่
แห้งแห้ง
เอาแห้งแล้วบ่ยัง เอาก็ไว้นี่นอนอยู่เนาะ
เอาไปนี่นะครับ ไปนี่สิ
ไปครับเดี๋ยวเราไปยามมองกันเดี๋ยวจังสีไปใส่กับหนูพี่น้องไป โอ้เห็นทางลงอย่างดีตัวนี้
ต้องขอบบุญขอบคุณมีแสงเด้อครับ
โอ้ยลงนี่
วันหน่อยผู้ไทยเนาะเพราะว่าเพิ่นเมามันอยู่นี่เด้เพิ่น้ก็ความ
โอ เขาความไปพุ่นวะ
แม่นเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมานี่จังหวะทาง้มันเปลี่ยนแต่กี้มันบ่เป็นจังซี่ได้โซ่พี่โซ่น้องเฮาเบิ่ง
โอ เห็นทางความ โอ้ อืมดีเรื่องทางของพี่น้อง
โอ้ทางดีเด้พี่น้องตาดยาว
ทางดี ครับจานยาวครับ
แม่นครับ
โอ้น้ำบกเบิดแล้ว
โอ้สุดยอดเด้ครับ
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งมองครับ
ยายแสงเฮายังเป็น เป็นอันคนติดตาม YouTube เฮาเด้
อ๋อ
แม่น ติดตามนี่เด้อใหญ่เด้อ
โอ้เบิ่งบรรยากาศตาดเท่าครับตอนนี้น้ำน้ำบกแล้วครับ
โอ้บางทีครับแห้ง เท่ากำลังปรุงได้ใหญ่มากไปดาบเด้อ
ไปหัวหน้าวันเจ้าทำงาน โอ้บรรยากาศตาดเท่าครับน้ำบกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยไปย่างความเรื่อยๆนะครับเนาะ ยามฝนพี่น้องก็จะได้เห็นกันอยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้เห็น
แต่ตอนนี้น้ำน้ำแห้งเบิดแล้วครับ
นี่พระโตบ่เนาะ
โอ้
โอ้ยเลิกเลิก
ว่าไดวะเนาะพี่น้องเอ้ยวันใส่ไว้แต่หมู่บ้านด้วย
ใส่เลยแต่ว่ามันบ่ได้ยามมันหนาวเพิ่งฝ่าไปซื้อยาง
โอ้
โอ้ยานบ่มีอยู่หั่นน่ะ
ฮะ
บ่มี
ตัวเดียวก็รอพี่น้องไหม
พี่น้อง ใส่เบิดขึ้นครับพี่น้อง้
โอ
อีกตัวนึงเอาไข่ก็บ่ได้
ตัวเดียวก็รอเอ้าใครก็บ่ได้
เอาไข่ก็สิได้กี้สู่หัวหน้าเห็นกินใส่แต่ว่านยังบ่แรงบ่ได้พี่น้อง ครับทำดีดีเนาะ
บรรยากาศตาดเนี่ย
สุดยอดเนาะ
ทำให้น้ำหนักมาก
โอ้ยพี่เดี๋ยวหัวหน้า
ที่แล้วเนาะหล่น
โอ้ยตนบุ่มบุ่มบุ่มไปเลยน้ำตกงามงามพี่พี่น้อง
บึมบึมบึมเลยนะครับเนาะนี่ครับแต่ว่า ยามนี้ก็คืออะไรยามแหลกโอ้ยามฝนนี่โอ้เขาว่าบ่ได้หรอกแถวนี้น้ำเลิก
เนี่ยงามเลยก็ แม่น แม่น
ครับผม ไปเดี๋ยวให้ไปใส่กลับกันเดี๋ยวมันอีกครับ
แม่นสวัสดีครับพี่น้อง
มันนี่คือมากำหนึ่งวะนะ
เมื่อนี้มาคำอีกแล้วพี่น้อง มากับหัวหน้ายามยามนั้นมาที่แบบฉุกเฉิน
โอ้ยยามเลยครับ จะได้ไต่ไฟใส่อีกแล้วพี่น้องเลย
เออจังจะว่าใจเสียได้ไต่ไฟใส่อีกแล้วพี่น้อง
เอาฟ้าฟ้าเจ้าเจ้ามันดีคำ
กำลังเตรียมครับเพราะแต่ปาดมันในสองอัน
ตายแล้ว
มาใส่หนูทองขาวหัวให้ไปหน้ากับหัวหน้าเรียนอีกแล้วพี่น้อง
เอา
สิมานบ่มานมื้ออื่นเช้าจะค่อยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจักสิได้ยามบ่ได้ยามเด้พี่น้องสิเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังช่วงนี้อยู่ในสถานอาการวิกฤตเนี่ยเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่น
อ่ะ ไฟใหญ่หลาย
พ่อใหญ่เพิ่นอยากกวนพ่อใหญ่หยังหูบ่พี่น้อง
เออตามนั้นละ <laughs> ไฟใหญ่แป้นแป้น
เพราะ เออเพราะว่าตำบลโนนกอเฮานี่อยากเอาการเนี่ยอยู่พี่น้องช่วงนี้สถานการณ์บ่ค่อย
ครับ ช่วงนี้เพิ่นลงมาอยู่ลุมหลายเนาะ
แม่นบ่อยู่ในความสงบปานใดพี่น้อง
เอาอย่าเว้าหลายยายห่างเฝ้าเฮ็ดมันละเฮา
ว่า
ไปมันนี่ค่ำแล้วครับ
นั่งใหญ่
ตาได้ตีไก่ ยังไก่บ่ เอาเสียงหนกเอาหลังแหลกแหงมันพี่น้อง ไข่ดอกกับเนี่ยมันใส่เร็ว
แบบพี่น้อง
หลังแหลกแหงมันครับ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ้งคือเก่าละครับสี่หาหลัง ไหนที่สองครับพี่น้อง หมายที่สอง หมองเก้า
ก็บ่ทันฮู้นะพี่น้องบ่ค่อยเบิ่งกัน
มันไผมันมัน
เพื่อมันมัน
หมายสามครับ
เนี่ยมองไว้
อ่ะหมายสามครับพี่น้อง
มองไว้เพิ่นแปลนว่ามันผ่านห่างอยู่เด้อพี่น้อง มันหกมีแต่ใบใหม่แสดงว่าบ่ผ่าน
หมายที่สี่
ร้านเคยถือ
คือเทียมมันเคยถือใส่หมองเก่าเลยนี่พี่น้องบ่ได้ใส่หมองใหม่เลยมาคำเนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้มาใส่ดนแล้วเนาะ
อู้หลายเดือนนะพี่น้อง
อืม
ครับ
เนาะหมายหมายสี่ครับไปต่อ
มันบ่พี่น้อง
โอ้เสียงที่บ่ใส่หัวหน้าเพิ่นก็ให้ใส่พี่น้องเอ้ย
เออเอาลองมึง
วางได้ล่ะ
อันนั้นละมองอะไรงามๆเนี่ย
แล่นนี้เลยบ่
ใส่สู้พี่สู้น้องเขาเบิ่ง ว่าน่ะใส่เบิ่งหานหมานเนาะ หนีบมือเด้ โอ้คือเหมาะจังหัวหน้า เหมาะเลยเนาะ
หมอกับแซ่บแล้ว แจ๋วครับ <laughs> ไปเอาตัวพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวว่าหนาเป็นใส่มันยังสิเร็ว
เดี๋ยว
หลังสุดท้ายพี่น้อง จากหลังก็สิบห้าหลังบ่
ที่หาหลังเอา
อ้าวหลังสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะไปหม่องพักมื้อนี้ต้องพักหม่องปลอดภัยเนี่ยได้ครับนะ
จะสิได้ยามบ่ได้ยามเด้อพี่น้องบ่ฮู้
มาดงพ่อใหญ่ <laughs> แต่ว่าพักปลอดภัย จังแจ้งหูแจ้งตายังมายาม เมื่อนั้นเขาว่าสิพักอยู่เทิงนี่ครับนะแต่ว่ามื้อนี้บ่เขาสิไปพักอยู่ พุ่นเลยเนาะ ศาลาเลย <laughs> ศาลาดีกว่า นอนวัดก่อน <laughs> ตอนนั้นจังปลอดภัย
อ่ะเห็นไหม หาหม่องปลอดภัยต้องหาหม่องปลอดภัย
โอ้
อยู่ไปไง
นอนในเทิงพระลานหินนะครับมัน
อู้ยานบ่ได้ยามอยู่ บ่ต้องยามหรอกเนาะ
มื้อเช้าแจ้งไปแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยครับมองนี่ โอ้ปลอดภัยปลอดภัยอยู่ สูงเติบอยู่
แต่ว่าจักสิเห็นบ่บ่เห็นบ่ฮู้เด้อบอกพี่น้อง
โอ้ บ่เห็นบ่เห็นก็บ่เป็นหยังครับ
บ่อยากเห็นดอก อืมบ่อยากเห็นดอก
เอาเฮาปลอดภัยไว้ก่อน อ่านี่ครับนอนนี่นะครับมื้อแลงครับ จังสีเป็นห่อนเลย มันยามนอนเบิ่ง
หนาวบ่ เอาหนาวสิไปยังเฮานอนสูงปานนั้นเฮาบ่ได้คิดหยังเลยสุดยอดเลย
บ่แล้วก็ตอนจังสีว่าย่างใส่กลับแล้วนี่ฮ้อน
อืม
บัดยามมันเฮานอนแล้วบัดหนาว
อืมแต่ว่ามองเฮาอยู่ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยแล้วมันอยู่เทิงสูงที่สูงครับปลอดภัย
สูงคัก ได้ถ่ายคักบ่ตอนขึ้นบันได
ได้ ได้ได้ไหม
บ่ร้อยเก้าสิบเก้าขั้นพุ่น
แต่มันมืด แต่ว่าก็ปลอดภัยนะถือว่าปลอดภัยนะ
โอ้ ใส่หม้องพี่น้องใส่ไว้แต่เมื่อวานนี่ปลาตัวนึง แต่ที่ตัว ตอนลงใส่จนหนาวว่ะ ใส่หม้องว่ะใส่แต่เมื่อวานนี่ปลาตัวนึง <laughs> ปลาหมกหมกปลาสอยหมกพี่น้อง เดี๋ยวปิ้งสู้เขาหนากิน จีหนังอีกแล้วพี่น้อง <laughs> แนวขาดบ่ได้ แนวเขียวหาเขียวแตก
แนวเขียวร้อน
อิหยังหัวหน้า เอ็มร้อย
เต็มร้อย
อู้คือจะนอนหลับอ่ะ นอนหลับบ่คนเฮงบ่เคยกินเอ็มร้อยเอาเอาน้อยนึงเอา
มีกินหลายเด้ มีกินหลายเด้ อันนี้นอนมารับ
อืม อืมอืมดู
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์มาเนี่ย
บ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
บ่มีอันตราย
สุดยอดเออ
สุดยอดเลย
แต่ว่ายามบ่ยามบ่ฮู้หรือบ่กล้าไปยามนำเจ้าดอกคันเป็น <laughs> เมื่อวานยังพูดปิ้งปิ้งอยู่ แต่ว่าคันเจ้า โชคดีเจ้าก็ได้ถ่าย YouTube โชคบ่ดีก็บ่ได้ถ่ายบ่เป็นหยัง
ที่เขาจี้หนังท่านพี่น้อง
ครับ เราเคยถ่ายหนูเราก็ถ่ายหนูคือเก่านะเนาะ
เนาะ
ไปถ่ายหยังแนวอื่น ปรารถนาเวียนเนาะพ่อใหญ่ปู่แม่ใหญ่ย่า
เดี๋ยวพอ
<laughs> เอาแต่ได้ถ่ายหนูใส่ หนูต้องขาวถ่ายกลับเฮานี่ก็พอแล้วพอแต่อยู่ดีมีแฮง
ใส่กับหนูกับทายหนูพี่น้องนี่
แม่น
มันใหญ่เพิ่นกับไปของเพิ่น
อืม ปรารถนาเวียนโลดเนาะ หากินไผไปกินมันบ่ต้อง บ่ค่อยได้กินข้าวปานใดดอกเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินข้าวเลย กินข้าวปุ้นกับเมีย ข้าวปุ้นสาว ลวกผักผาย คืออยากกินดอกผักผายไปเก็บดอกผักผายก็เมียไปเก็บบักหลายหนึ่ง <laughs> ไปให้เสี่ยว ไปเห็นมันหลายอ่อนสอนหวานโอ้
เยี่ยมไปใส่
อยู่ทางอันออกเมื่ออันติเอ้ยเห็นบ่อยู่ให้หน้าเขานะ นายอีดีเลย ไปเตือนสอนอีดอกอ่อนๆมันอู้ยว่ะ
หนาว
เมื่อคืนนี่
อืมหนาว
อืมนั่น
เออมันแซ่บ
คือไหว
มือมือเนื้อพี่น้องเอ้ยไม่ลงไปเบิ่งกัน
นั่นนะได้พี่น้อง <laughs> นั่นนะพี่น้อง แต่ว่าผมมีปัญญาหรอกพี่น้องย่าน
เขียว
เอาไปหั่นนะครับ
เขียวพะใหญ่
สิบหาหนัง แต่ว่าดันเดี๋ยวพี่น้อง
เจียนหูเจียนตามัน
อยู่อยู่ขอนมีเดียวเป็นมัน งานมันอยู่ขอนผมเนี่ย
เว้ยใส่ใส่ผมบอกมันบ่ไกลเด้คันตัด
งานอยู่ขอน
ตัดบ่ไกลห่อนยากบ่ มันบอกเลย
แต่วันแคบแล้วเนาะ
แบบนี้
อืมแคบเลย
ไม่มาโดนเนาะ
อืม เพราะว่าช่วงตัวส่งนั้นมันมีเนาะ
จานก็อยู่หู ซึ่ง
จานก็อยู่ซึ่งก็อยู่นี่วะ
มาครับพี่น้องกินข้าว จีหนังอ่ะ
โอ้ พี่หนังกับหนังเข้มนายพี่น้อง อืม
นี่ตัวแขวเลย ระหว่างนี่หัวไหนน้ำผัก
คือก่อนเกี่ยวแตกเลยวะ
จีหนังครับแล้วก็ปีกปลาเขายำมาเลย นะเขาไกลเพียงออก มื้อเช้าแล้วเขาจะพยายามครับเพราะว่า ช่วงนี้อันตราย นี่เขาก็สินอนอยู่เทิงนี้นะครับ มื้อเช้าแจ้งหูแจ้งตานี่ลงไปยาม
เดี๋ยวกินของกินน้ำเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะ
อืม
เวเข้มอีดีบ่
หืม
เข้มอีดีอ่ะ
เก็บบ่เบียร์หรือว่าเขา
เจ้าเขาเปลืองเนาะ
อืม คอแห้งเลยบ้า
เอาซ้ำนี่แหละย่านพี่น้องอยากนำ <laughs> พี่หนัง
ปล่อยเอาผมมากก็จะปีแล้วหมุนหัวบ้า จะปีหมุนหัวแบบนี้ห้องห้องนะ
มีผมบ่
ฮะเอ๊ะก็ผมมาฮะ
ให้อยู่จัง ให้อยู่แต่มีผมคอยมี
เจ้าเริ่มผมมาเจ้าก็เอาอัน
ที่ในห้องปีนี่นะ
ผมปีครับพี่น้อง
โอ้พยานจะพอผมเสียอยู่แล้ว
นอนอะไรนะนี่นอนกอดกันไปนะ เดี๋ยวปีหมุนเลยครับพี่น้องครับวันนี้เอาผม ผมผมเซ้ยโอ้อ่านคนไหน
ยานพอผมเสียอยู่จ้ะ
เอาพี่น้องนอนครับยืนเต่าจังว่ากันมั้ย โอ้ย โอ้ดีแฮงมันน่ะวะ
สุดยอดเนาะ
นี่ ปีหมุนบ่ะผมผมบ่ะ สุดยอด
เดี๋ยวตัวดีให้แน่นอน
มันจะถุง มันจะสี่ถุง ให้นอนต่อไป
เยอะ เยอะเกินครับ
โอ้ปิดไฟได้พี่น้องเอ้ยมาเลย ปิดไฟนอน
แจ้งเอาลงไปยามกลับกันนะครับบัด
มองรอดดี
โอ้คอยลงเนื้อหัวหน้าแห่งเสือนอนอยู่ โอ้ว่าหันเสียงพ่อใหญ่ไหม ถ่ายพี่น้องฟังว่าท่าน โอ้ย <coughs> เมื่อคืนก็บอกล้าลงมายาม ว่าไงห้องโอ้อาโอ้อาโอ้ย
มองดีก็บ่ถืออีก
เอ้ยตายแล้ว
นึกนั้นสิเบิดกันไปเนี่ย ครับยังอยู่หน่อยนึง
ส่งบ่คือเอ้พี่น้องเลย
นั่นเอานั่นเอา
อืม
มันขึ้นคือยังปั๊บนะ คือจัง
โอ้ย ไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ยังอยู่บ่กี่หลังเองบ่ ฮะ
คือเขาเก่าอีก
อ้าว
โอ้
ได้เลียแล้วพี่น้อง
คนมันพี่น้อง โอ้ โอ้
ไหนพี่น้องโอ้ยลูกหนูหัวหน้าเอ้ยบ่ โอ้ย
โอ้ใส่หลังหนึ่งกับมันอยู่
แต่ขึ้นมาแล้วนี่แกงกระเดือ
เออ
แต่ขึ้นมาแล้ว
พักอยู่แล้วนี่เนี่ยอ๋อมันก็บ่มี
แกงกระเดือ
ตัวเขาได้ยิน
แต่ขึ้นแต่ขึ้นมาฮะ
ตัวเขาได้ยินบ่
เออแต่พูดละ
ไปที่เด็ดแต่ว่าหนึ่งตัวบ่ คน ใส่จักตัวหลังคนหมานใส่หลังเดียว
สองหลังอยู่ได้
นี่ว่าเออ
เรื่องขอนนี่ เอาเว้ย
ต้องคอยว่าถือ
ฮะเห็นแล้วบ่เรื่องขอนมาเลยบ่
ต้องคอยว่าถือ
เรื่องพี่น้องเด้อหลังนี่ผมใส่เองเลย ใส่เรื่องขอนนี่กันโมเมนต์บ่
คือเดียว
ฮะ ใส่
หอยตาบตาบอยู่นี่ นั่นมันตก
แม่นบ่
เออโอ้ใส่สองหลังเลย
โอ้ ใส่วะ
หย่อนหัวหนาเว้ย
ว้า โอ้ลูกหนูอีกแล้วคนน่ะ นี่จะหนูหน่อยใช่ปะ ฮะสองแต้มครับพี่น้อง มันคืออยู่เลยนะ อ่า
นี่น้ำน้ำ นี่
มาเถอะ ครับ
โอ้ ที่หนึ่งดี ใส่ท้องหนูกับท้องตัว มันอยู่ตัวนี้มันเขาอยู่ตัวตัวหนึ่ง
อ้าวพอได้เลี่ยอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยยัง
เอาบ่ถือบ่
มันหน่อย
ฮะ
มันหน่อย
โอ้ยมีแต่หนูหน่อยนี่
มันใหญ่แห้งกว่า นี่แหละ
โอ้
นี่แหละของหัวหน้าเจียว
ตรงถังขาวแถวพี่น้องเอ้ย โอ
ของหัวหน้าเจียวคือที่เด็ดเด้อ
้ สามสามแต้ม
คือเด็ดตัวใหญ่
โอ้ มีแต่หนูหน่อยเนาะ หน่อยเบิดเลยหัวหน้า เบิดหรอบ่
เนื้ออันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอได้รุ่นพี่น้อง เป็นยังไง หลังสุดท้าย
หลังสุดท้าย
อ้าว
โอ้อยู่กันเนาะ
จะมือเว้ย
โอ้เสมอกันแล้ว หัวหน้าหัวหน้าเสมอกันแล้ว
แต่หนูโอ้ตัวนี้ใส่งามอยู่
แต่ว่า
เส
มือขาวเนาะ
น้องสองสาว
อืมมือขาวแต่
อ้าว
เออสี่ตัวสี่ตัว
ไปเบิ่งกันอยู่หมองล่นไฟพี่น้องเอ้ยบ่ เรียบร้อยครับ ไปเข้าไปขึ้น ผาเก็บสัมภาระเข้าบ้าน ไปล่นไฟ
ค่อยๆเลยเนาะ
เอาไปดังอยู่นอกเนาะ
เนี่ย
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บอุปกรณ์ เต็ดไอ
ผลงานหัวหน้าเรียน พี่น้องเอ้ย ที่เด็ดครับ โอ้ย ถือว่าประสบ สำเร็จก็หัวหน้ากูอยู่วันนี้ บ่
ตามสมควรฮะ ผลงานครับพี่น้อง
พออยู่พอกินได้เลย
ว่าพี่เจ้าหัวหน้าเจ้าถือตัวเดียวพ่อวะ น่ะถือตัวนั้นพ่อเจ้า
นี่แหละของหัวหน้าเจ้า ของหัวหน้าเด่น ขากลายเนาะหัวหน้าเนาะ
โอ้ ว่าได้เล่มอยู่พี่น้องเลยเอ้า
ในลูกมันเนาะก่อยเนาะ
ว่าได้เล่มครับจี้ตัว ตัวสุดท้ายแล้วนี่ เนาะ
อืม
ตัดไปเกิดนะ ทำการล่นให้พี่น้องเข้าบ้านครับ
เมื่อเดี๋ยวสวยล่ะ
เมื่อได้บาทสวยล่ะ
ทำภารกิจต่อไป
ครับ คลิปนี้ก็มีพ่อซ้ำนี่แหละพี่น้องหาอยากให้กินเลาะบ้านเฮาพ่อได้กินซ้ำนี่แหละครับถือว่าก็ประสบความสำเร็จอยู่ ใครก็มาท้องแข็ง คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี่ครับผมนี่แหละ บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับบรรยากาศ อืม